สวัสดีค่ะเป่าเปาวันนี้มาอยู่กับครูแขนะคะเป่าเปาค่ะ
แขนน่ารัก
เอาละค่ะนี่คือหมวดของกีฬานะคะกีฬา แนะนำตัวเอง
นี่
สวัสดีค่ะนี่คือ teacher แขนะคะน้องเป่าเปา
สวัสดีค่ะ teacher ก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูหรือยังคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ teacher ก่อนสวัสดีค่ะก่อน
นะคะ สวัสดีค่ะอันนี้ต่อไปนะคะจะเป็นหมวดกีฬานะคะเป่าเปาหมวดกีฬากีฬามาโอ้เย็นเย็นโอเคนะคะพอหมวดกีฬานะคะเราจะเริ่มที่
เออนี่นี่นี่ teacher
กอล์ฟซูโม่สกีเบสบอลฟุตบอลว่ายน้ำเทนนิสปิงปองโบลิ่งอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้คืออะไรครับครู
อันนี้เป็นดอทบอท
ดอทบอลยิมนาสติกยิงธนูบาสเกตบอลวอลเลย์บอลไอซ์สเก็ตหมวดของกีฬาเอาแล้วนะคะเป่าเป่าหมวดของกีฬานะคะไหนคะ ครูแขจะเลือกมาสองอันนะคะเป่าเป่าคะอันไหนคือว่ายน้ำคะ
ว่ายน้ำ
อันไหนคือว่ายน้ำคะ
ว่ายน้ำลูก
โอ้ ยเก่งมากค่ะเก่งมากค่ะงั้นคุณครูขอคืนนะคะ bye bye คนว่ายน้ำก่อนค่ะ bye bye คุณครูขอคืนนะคะให้ teacher นะคะ bye bye ให้
บ๊ายบายให้ teacher ให้ teacher เร็ว ให้ teacher
teacher นะคะ bye bye teacher bye bye คนว่ายน้ำค่ะ
บ๊ายบาย teacher
bye bye เอาคนว่ายน้ำไปแล้วเย็นๆนะคะ
บ๊ายบาย
ถึงหมวดพยัญชนะไทยค่ะเป่าเป่าพยัญชนะไทยไหนพยัญชนะไทยมาแล้วเย็นเย็นแล้วนะคะเราจะเริ่ม
สิบหก ดีไหมคะดีไหมคะ
เราจะเริ่มกันแล้วนะคะเป่าเป่าโอเคนะคะเป่าเป่าคะหมวดพยัญชนะไทยนะคะหนึ่งสองสาม teacher นะคะ
เปาเปาคะ นี่ teacher คนนี้ฟัง teacher
teacher นะคะหนึ่งสองสามยอยักษ์รอเรือลอลิงวอแหวนสอสาลาสบฤษีสอเสือหอหีบจอจุลาออ่างหอนกฮูกเห็นไหมคะเป่าเป่าไหนมาดูสิคะ
นู่นนู่นนู่น
อันไหนคือฮอนกฮูกคะเป่าเป่า
ฮอนกฮูกตาโตไหนลูกฮอนกฮูกตาโต
ฮอนกฮูกตาโตฮอนกฮูกตาโต
ฮอนกฮูกตาโตอันไหนนกตาโตคะ
ตัวไหนคะตัวไหนคือฮอนกฮูกตาโต ฮะ
นะ
อะไรตับเป็ดหรืออะไรคะ
ฮอนกฮูกตาโต
อ่ะอันไหน คือฮอนกอันนี้ฮอนกฮูกตาโตเก่งมา
อ่า ชี้เลยอ่ะ
ก ถูกต้องค่ะ
ชี้เลยอ่ะเออ
ฮอนกฮูกนกฮูกเป็นไงฮอนกฮูกตาโตนกฮูกบินพับพับพับพอบินมานกฮูกเย็นเย็น
เมื่อเช้าเมื่อเช้าเพิ่งสอน
อ่า
ขำ teacher ดิขำ teacher
มาที่หมวดของหวานนะครับแปบทองม้วนกล้วยกวนลูกชุบปุยฝ้ายบัวลอยทับทิมกรอบขนมตาลขนมครกขนมดอกจอกฟักทองแกงบวชไข่นกกระทาข้าวเหนียวมะม่วงสังขยาฟักทองนี่คือหมวดของหวานค่ะเป่าเป่าคะมีอยู่สองอันนะคะอันไหนคือวุ้นคะ
วุ้นวุ้น
อันไหนคือวุ้น
วุ้น
วุ้นอยู่ไหนคะเป่าเป่าวุ้นอยู่ไหนเอ่ย
วุ้นวุ้นอันไหน วุ้น อันนี้ถั่วหรือเปล่าหรืออันนี้วุ้นอันไหนวุ้นเลือกเลือกลูก่อนลูก
วุ้น วุ้น วุ้นอันไหนคะ อันไหนคือวุ้นถูกต้อง
ไหนไหนวุ้นมันเป็นแบบเยลลี่เยลลี่หน่อยอันนี้คือวุ้นอ่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เอออ่ะอย่างนั้น bye bye พี่วุ้นก่อน bye bye พี่วุ้น bye bye พี่วุ้นไปแล้วพี่วุ้นเย็นเย็น
บายบายพี่วุ้น
เอ
บาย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 ขอบคุณ teacher เลย
อ เห็นไหมคุณครูคะ
ขอบคุณ teacher
นะคะ เออ teacher แข teacher แข
รับพี่แขเป็น teacher ด้วยไหมคะ
เย็นเย็นขอบคุณ teacher แขหรือยัง
เออ ขอบคุณก่อน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณป้าป้า